ก็นี่นะครับมาดูผลผลงานนะครับจากเตา เตาเผาถ่านนะครับนี่ถ่านที่เราได้ นะครับก็ที่กรอกไปแล้วเจ็ดลูกนะครับ ที่กรอกเป็นถุงเจ็ดลูกแล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็มาแยกอันไหน ก้อนไหนป่น นะครับแล้วก็นี่ครับยังเหลืออยู่ใน ในเตาอยู่อีกนะครับ อันนี้เราก็รอคุยขึ้น หลังจากที่มันร้อนเราก็เอาน้ำพรมไว้อีกหน่อย เดี๋ยวตากให้มันแห้งแล้วก็เก็บขึ้นนะครับ อันนี้จะใช้เวลา ทั้งลงทั้ง เผาทั้งเก็บครับ
เป็นสิบวันอะ
โอ้จะเป็นครึ่งเดือนนะครับ กว่าจะหาไม้มาลงอีก อ่าไอหาไม้เป็นเรื่องปกติอ่าช่วงระหว่างลงกับ ปิดเตานะครับเอาดินปิดอะไรปิด กว่าจะเผาเสร็จ กว่าจะได้เก็บครับ ครึ่งเดือน อ่าก็ปกติจริงๆก็อยู่ระยะนี้ก็อยู่ประมาณสัก ตอนนี้เจ็ดใช่ไหม ก็น่าจะอยู่สักสิบ สิบลูก ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเตามันกว้าง หนึ่งเมตร เอ่อยาวประมาณสองเมตรเอง อ่า หนึ่งเมตรยาวสองเมตรความสูงก็อยู่ประมาณสัก ของเรียงไม้ก็ประมาณหกสิบ นะครับ ก็ได้ประมาณสัก สิบ สิบลูกสิบเอ็ดลูกประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่ที่ อยู่ที่การไหม้ ถ้าไหม้ดีไหม้หมดก็ได้เป็นอย่างน้อยก็สิบสองลูก แต่ถ้าไหม้ไม่หมดนะฮะ ไหม้ไม่หมดอันนี้ก็ได้น้อยหน่อย ก็ยังมีไหม้ไม่หมดเหมือนกันครับนี่ครับ แต่ก็น้อยครับ หัวไม้
เหลือไม่มากเนาะ
นะฮะเหลือไม่มากครับงวดนี้ ของพ่อ พ่อเป็นคน เผานะครับนี่ครับไม้ที่ก็เตรียมไว้ ยาวเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งนะครับ เตรียมไว้ลง นี่ครับที่เรียงไว้ ละเกะละกะไปหมดนะครับ นี่ไม้ท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับอันนี้ที่เหลือ เขาก็จะสลับกันเล็กใหญ่ ลงเตาครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้อ่าอันนี้เป็นรูปแบบเผา กับอบนะครับอบต่างกันเลยอบนี้ก็จะ เก็บง่ายอ่า ส่วนอันนี้จะได้ได้เยอะทีเดียว แต่ก็ จะเหนื่อยหน่อยครับ วันนึงอะเก็บอะครับ ก็จะเสร็จ ก็จะคัดอีก แล้วเศษปนๆก็เยอะ ปนอยู่กับดินเราไม่ใช่น้อยครับ แต่ถ้าแบบอบนี่เนื้อดินไม่มีปนครับ จะป่นจะละเอียดก็เก็บได้หมด ใช้งานได้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับผมอ่ะ ก็ถือว่าเหนื่อย อันนี้เปรียบเทียบกันดู ระหว่างเตาอบกับเตาเผานะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลง ว่าจะเอาแบบไหนถ้าเกิด โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ มันก็ไม่ไหวครับ เหนื่อยเยอะ ถ้าเป็นไปได้เราใช้แผ่นถังแผ่นเหล็กนะครับ ปิดข้างบนแล้วก็ทับด้วยดิน อันนั้นก็ดีเลย น่าจะดีกว่า เดี๋ยวอนาคตจะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าขืนเอาแบบนี้ก็แย่ครับ เหนื่อย ถามว่าได้ไหมได้ แต่ทำบ่อยไม่ได้ครับ <laughs> ค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็เหนื่อยเยอะนะครับ ก็จะเก็บขึ้นมาหมด โอเคครับผม ก็ฝากติดตาม คอมเมนต์พูดคุย หรือมีอะไรดีๆก็คอมเมนต์แนะนำบอกกันได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ